เอาแหละสวัสดีทุกคนเนี่ยครับนี่จะรับสู่ ช่องจิตพีทีวี ในเกม Honkai ปะ Honkai Impact นะ เออ หัวร้อนนะผมอัดไม่ชอบมีปัญหาว่าบุญเล่นเล่นอย่างเกมเว้ยจบเลยนะ พอเล่นเกมนี้แล้วนะอัดไม่ได้ก็
ブローニャの意識第二小隊代理隊。
ไม่ครับนะ เราไปก็รอซื้อคอมใหม่ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ แปลกๆเลย จะหาวิธีแก้ปัญหาก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะ นะฮะก็ช่างมัน ก็ทำหาวิธีไปเรื่อยๆนะ โอเคกิจกรรมอะไรวะ รับไป เล่นแค่นิดเดียวก็นะ นี่ก็ ตัวใหม่อะครับใช่ป่ะตัวใหม่เห็นเพื่อนผมว่าตัวใหม่นะ โอเค อย่างเงี้ยครับไม่ธรรมดา ไปดูดีกว่านะฮะ ที่โจมตีเลย นี่แล้วกันนะ มันวอสเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเวลสามสองว่ะ นะฮะ มันลองยังวะ มันลองแล้ว ทำไมพี่กระทืบแล้วยัง อยากเจอบอสดูทัวเด้ออยากเจอบอสแบบ ยังไม่ต่างอะไรสมมติจ็อบผมไม่ต้องการนะ เออ ไหนวะ ยังไม่แม่สักที
ブローニャ、
โอเคมาแล้ว
戦場に到着しました。
エムイー社の周辺。
いや、そうです。
เดี๋ยวเมาส์อาจจะดังหน่อยนะ
エムイー。よか
待って、
เออ
信じられないわ。以前この子が操られていたから。
姫子、姫、それに、では、まずビルのゼロゼロいちきゅう、
ช่างมัน โอเค โอ้โหโหดแน่เลย
射撃統制システム起動。
จะทำอะไรผมเล็บโคโตนกัปปรีจะทำอะไรผมเล็บจะทำอะไรกัปปรี
行動開始。
ไอ้ดูดูดูป้าง
フィールド。
เนี่ยอาวุธผมยังไม่ได้นั่นเลยนะผมยังไม่ได้อาวุธผมมันเลยนะไม่โหดนะแต่เวลผมก็
え、雑魚レベル。
คือยังไม่รู้สึกว่ายังไม่เต็มนะ เวลยังไม่เต็ม นั่นจะโหดกว่านี้อีกนะ
フィールド。
หายไปละ บอลผมมาแล้ว
心配は不要です。
ใช้อะไรอะ ไม่ขึ้น มันจะท่าอะไรมันนะ หน่วงเวลามันหน่วงไง
急ぎなさい。
อะไรของแก คืออะไร อะไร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 
フィールド展開。
ปัง อุ้ย ตายโถ่เอ้ยเวลาหน่วงแล้วไงวะ มือแค่นี้เองเหรอ
この戦いは
โอ้โห เป็นไง
私たちの勝利です。
easy easy เกิน นะ โอเค ผมก็ได้พิษมาแล้ว เดี๋ยว รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้โดน nerf นะ โดน nerf อะโดน nerf เห็นเพื่อนผมบอกโดน nerf ทุก patch เลย ผมได้พอดีผมอยากได้นะแต่มันโดน nerf แล้วอะเออเดี๋ยวลองเล่นให้ดูหน่อยแล้วกันว่าพลัง การโดน nerf มันจะเป็นยังไงนะแต่พวกนี้มันง่ายๆแหละ แต่ต้องก่อนมันโหดกว่านี้นะ เพื่อนผมบอก นั่นแหละตอนเข้ามาใหม่ก็โหดตอนหลังหลาย
ブローニャ、
patch มามันก็โดน
戦場に到着しました。
nerf แหละ
ブローニャの
罠だとし今日の
自分、
そういえば
そうよ。
姫子少佐、おしゃべり。ええ、
โอเค
雑魚レベルですね。
อืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมเลย ลืมหลบ เฮ้ย
雑魚ども。
ลองยิง ปุ๊บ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  ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ นี่ โอ้โหระเบิด
私のしもべとなるがいい。
ไหนวะอยู่ไหนบอส สวัสดีครับบอส โอ้ย เป็นไรวะตัวชาเลย นี่ไปกิน ไปตายซะ ไม่ตายหรอก แรงนะแรงอยู่ มันก็แรงจะได้อยู่ จบเลย นะ มันไม่ได้ โหดอะไรมากมายนะ
勝利は愉快なものね。
ถึงโดน nerf แต่ผมก็ดื้อที่จะเล่นนะเออ นี่นะ
ブローニャ、戦場に到着しました。
มาดีครับ
フィールド展開。
ปัง ไอ้ไปกิน เดี๋ยววะทางนี้เหรอ โอ้โหเจอบอลเลยเลย โอ้ยใจเย็น ใจเย็นแม่หนู โอ้ย ทำไมแข็งวะ ได้เจอกัน <laughs> เฮ้ย ไปเฮ้ยกดตัวผิดเจอกันนี่ ทีไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย นี่ไม่ได้ลงไป ตายไป โธ่แค่นี้ปะโธ่ ไอ้แค่นี้แหละอืม มาสู้มาสู้กับพี่เลยน้อง
この戦いは私たちの勝利です。
easy อีกแล้ว ผมก็เล่นได้กี่วันแล้วจำไม่ได้แล้ว ตั้งแต่วันไหนวะจำไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เหมือนกันนะผมเล่นไม่เกินสัปดาห์หนึ่งไม่ถึงสัปดาห์เลยนะครับ เพื่อสามสามหนึ่งคนล็อก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน แรปของอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คลิป สม สมอะไร ไม่รู้โอ้เสียงมอเตอร์ไซค์ดังยังวะ นี่ กินรายวันนะ โอเค ผมยังเก็บเพชรอีกนานนะ อีกนานเลยแหละพอจะได้สมรอบนึงนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดดิ่งให้ช่องกิจพีทีวีนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ